ตอนนี้เราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเดินเข้าป่านะครับ ก็อยู่ที่เมืองลาวิกนะครับ คือบริเวณนี้จะใกล้ๆกับที่ผลิตน้ำดื่มแล้วก็น้ำประปาให้กับประชากรของเมืองลาวิกนะครับผม
ปารีส
ก็คือชื่อว่าฟาริสนะครับ
ชอบอ่ะ
เจอลูกสนนะครับ ที่นี่หาได้เยอะมากๆนะครับ
ชอบเพราะว่าเหมือน Twilight อ่ะ
เหมือนทไวไลท์นะฮะ ก็อากาศวันนี้ประมาณ สาม องศานะครับ มีลม ก็เราเดินมาเป็นพื้นที่ที่
ชอบมาก
ไม่มีไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับ แต่ก็สวยงาม
ในเซ็นทรัลขายแพงมากเลยอะตอนจะแต่ง วัดบ้านวันคริสต์มาสอะดูนี่ดิเต็มถนนเลยอะ
<laughs>
เพราะว่ามันมีแต่แบบต้นสนเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก วันนี้แผนเที่ยวของเราเราจะไป
ตาหวานเหรอ
เมืองเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในลาวิกก็คือ Stavern นะครับผม
เย้
ออกเสียงไงไม่รู้นะครับ Star สตาหวาน
ตาหวาน
Stavern ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น อีกเมืองหนึ่งยังไงก็ติดตามในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้นะฮะเรา อยู่ที่เมือง Stavern นะครับผม แล้วก็มาที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ นั่นชื่อว่าอะไรครับ คุณเค้ก
อนุสรณ์สถานที่ชื่อหมิ่นฮอล
อนุสรณ์สถานชื่อว่ามินนะฮอลนะครับ ลักษณะก็จะเป็นนี่ครับลูกทรงพีระมิดอย่างนี้นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่มีความสำคัญนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นมาเยี่ยมชมนะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็น คนนอร์เวย์นะครับ หรือคนนอร์ก็จะออกมา เดินกันค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้อากาศถือว่าดีมากนะครับ อากาศดีมาก คนออกมาเดินเยอะมาก ก็มีลมค่อนข้างเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ รอบๆนะครับก็จะเป็นทะเลนะครับผม เป็นทะเลรอบๆนะครับ
ไปหาแมว
แมวจากไหนก็ไม่รู้ ตามมา